สวัสดีครับ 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 เอด้าโชว์หน้าม้าหน่อยค่ะ เอด้าโชว์หน้าม้าหน่อยค่ะ น้องเอด้า
อับ
โดนหนูแท้ใช่ไหมคะ ป่วยค่ะ หมาป่วย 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 กินข้าวไม่ยอมล้างหน้าแปรงฟันข้าวยังติดปากอยู่เลย หมาป่วยค่ะ ตัวร้อน ไข้สามเก้าองศา มาห้าวันแล้ว หกวันแล้ว น้องเอด้าก็ไข้เพิ่งมาเมื่อคืนนี้ เมื่อวานนี้เย็นๆ โซมซึมไปเลย เอด้า ห่างหายไปนานจากวิดีโอ หมดไม่มีกิจกรรมป่วยอยู่ในบ้านไม่ได้ถ่ายอะไรเลยค่ะ มีแต่คนป่วย หม่าม้าก็ไม่ได้ไปทำงานเพราะว่าต้องหยุดดูแลลูก เพราะลูกป่วย กลางคืนก็ตื่นไม่รู้กี่รอบ กลางวันก็ ก็ต้องดูแล เดี๋ยวไข้ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวอะไรก็ต้องเช็ดตัว ไปไหนคะ มานั่งเล่นกับน้องไหม โบตันกำลังจะออกแล้ว โอ้โห ตุ่ม ตุ่มเยอะมาก เป็นตุ่มๆ เดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋ยวบานแล้วเนี่ย เห็นแค่นี้นะ เดี๋ยวแดดจัดๆอีกสองสามวันนะ บานสวยเลย อันนี้ก็เริ่มออกแล้ว แต่ยังไม่เต็ม ตุ่มออกมาแล้ว แต่บานไม่พร้อมกัน อันนี้ก็พวกต้นไม้แขวน อันนั้นดอกไม้ป่ามันหลงมา แล้วมันงอกอยู่ก็เลยไม่ตัด ดอกอะไรก็ไม่รู้ สารพัด
อันนี้ออกแล้ว
ออกแล้ว ทิวลิปเราหมดแล้ว ร่วงไปหมดแล้ว อันนี้เซตใหม่ ต้นสตรอเบอรี่ ที่ใบเขียวๆอ่ะ เดี๋ยวสตรอเบอรี่จะออก ให้กินแล้ว ต้นใหญ่เลย ปีที่แล้วซื้อมากระถางเล็กๆ เออ พูดถึง เราเอาต้นสตรอเบอรี่มาลงดีกว่า เรา เราจะได้ไม่ต้องลงต้นไม้บ่อยๆ เพราะลงดอกไม้แล้วมันก็จะตายทุกปี แล้วก็คือเสียเงินทุกปี แค่มีดอกไม้สวย แต่ถ้าเราเอาสตรอเบอรี่มาลง เราก็จะได้กินสตรอเบอรี่ด้วย
เราตะก็จะกินสตรอเบอรี่ด้วย
เพราะว่าสตรอเบอรี่มันไม่ตาย มันออกทุกปี ถ้ามาลง
ได้
ถ้ามาลงแล้วมันไม่ตาย มันจะต้นโตทุกปี ทุกปี ทุกปี
มันจะปิดน้องออกเลยนะ
แล้วจะปิดน้องได้ไงอะฮะ น้องเล่นอยู่ เฮ้ย กินไม่ได้ค่ะ คนนี้ดื้อไหมคะ
ไม่ดื้อ
ดื้อค่ะ
ไม่ดื้อ
งอแงไหมคะ
ไม่งงแง
แปรงฟันหรือยังคะ
ไม่เป็นฟัน
เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าอะไรไม่แปรงฟันคะดู
อันนี้ออกเดียว
ข้าวยังติดปากอยู่เลย เขาบอกว่าให้ต้องแต่งตัวให้น้อยที่สุด ร่างกายจะได้ระบายความร้อนไอ้กินไม่ได้เอดา ตอนกลางคืนก็ต้องเปิดหน้าต่างเอ้ยใส่เสื้อผ้าน้อยๆบางๆไม่ใส่ได้ยิ่งดี ภาวินมันกินไม่ได้กินเข้าไปเดี๋ยวปวดท้องนะ ปวดท้องเอ้ย ท้าทายเหรอท้าทายอำนาจมืดเหรอ เอ้ยกินไม่ได้ เย้ เย้ เน่เอดา inte i munnen ภาวินพูดบอกน้องซิ inte i munnen เอดา เดี๋ยวเข้าบ้านเลยนะ เข้าบ้านเลยนะ มาม่าก็เสียงเปลี่ยนแล้วเนี่ยทุกคนเอาหวัดมาแพร่เชื้อมาม่าเนี่ย อืมมาม่าไปทำงานได้วันเดียวเองก็ต้องมาหยุด ไหน เอ้ากินเข้าไปได้ไง ปวดท้องแน่ ไปหาหมอแน่ มันกินได้ที่ไหนล่ะลูก หิวข้าวทำไมไม่บอก เอา กินเข้าไปแล้ว อร่อยไหมล่ะ อร่อยไหม กินอีกไหม กินอีกไหม อยากกินอีกไหมถาม มันกินได้ที่ไหน inte เอได้มาม่าบอก inte i munnen มันกินไม่ได้ค่ะมันเล่นได้อย่างเดียวค่ะมันกินไม่ได้ค่ะ อย่าจับอะไรของเข้าปากลูกอันไหนที่ไม่ใช่ของกินจะเอาเข้าปากไม่ได้ อันตราย เดเดฟอลิตอร่อยไหม กินอีกไหม ไม่กินแล้วเออรู้แล้วใช่ไหมเออ ต่อไปคงไม่ทำแล้วนะอืมตัวน้ำหน้า เวลาบอกไม่เชื่อ เอด้ากินเข้าไปแล้วเหรอฮะทำไมทำปากจ๊อบแจ๊บจ๊อบแจ๊บ
งำงำ มา
ก็ลงไปสิคะ พาวิงเก่งเข้าวิน เก่งเข้าวินแล้วเบยยาเข้าวินแล้ว
ไม่อยากเข้าอีก
เมื่อวานนี้ไปประชุมผู้ปกครองมาค่ะ จะเอาเอด้าเข้าโรงเรียนครั้งแรกวันที่ยี่สิบสามสิงหา
วันนี้
ก็เลยต้องไป
วันนี้พัน
ไปคุยรายละเอียดประมาณว่า
ไปโรงเรียนไปสบายเลย
ขั้นตอนมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ เฮ้ น้องเอด้าจะไปโรงเรียนเดือนสิงหาแล้ว
นั่นนั่น เราจะไปโรงเรียนกับพี่วาวิน่
ใช เดือนสิงหาน้องเอด้าจะไปโรงเรียนพร้อมกับพี่ภาวินเลย
กับเรียนกับพาวินกับ ตา
ใช่ ได้ไปโรงเรียนพร้อมกันเลยค่ะ
เขาทำอะไรอ่ะ
เขาตัดหญ้ามั้งลูก ได้ยินเสียงไหม โอเค ไปแล้ววันนี้ bye bye น้องเอด้า bye bye ก่อนไม่มีอะไรเล่ามาก รู้แต่ว่ามีคนป่วยแค่นั้นแหละ อาทิตย์นี้ที่สุดท้ายที่หม่าม้าทำงานแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าเราก็จะลาหยุด ลาหยุดยาว พักร้อนยาว สี่ พักร้อนสี่อาทิตย์ แล้วก็ เอ้ย เอด้า แล้วก็ของป๊าป๊าบวกอีกสามอาทิตย์ เอ๊ะ เอด้า เอ้ย ไม่ใช่ดิ ของป๊าป๊าห้าอาทิตย์
เอ้า ไม่เชื่อเลย
เปื้อนเสื้อเลยเหรอ ของป๊าป๊าห้าอาทิตย์ ของมาม่าสิบอาทิตย์ ป๊าป๊าไปทำงานก่อน มาม่าหยุดต่อ
เอ้ามีตัวอะไร
แล้วมาม่าหน้าร้อนมาม่าจะพาลูกๆเดินเที่ยว ไปเล่นนงเล่นน้ำ ที่สระว่ายน้ำ
พี่ชายว่ายน้ำ
อืม ปล่อยให้ป๊าป๊าไปทำงานไป
ไปที่ป่าบ้านใจทำงาน
แต่ว่าที่แน่ๆที่แน่ๆเราหยุดพร้อมกันห้าอาทิตย์ค่ะเราจะไปหาท่องเที่ยว
ที่ไปว่ายน้ำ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 
เนี่ยถ้าสบายดีหม่าม้าจะพาไปว่ายน้ำเนี่ย แต่บังเอิญว่าไม่สบายไง พาวินไม่สบายไง ก็เลยอด อดค่ะ หลังจากที่ไปว่ายน้ำได้เมื่อสองอาทิตย์ก่อน นี่ก็มาป่วยแล้วก็อดไปแล้วค่ะ
เอ้า
หยิบได้ไหมคะคนสวย ระวังหัวทิ่มนะคะคุณ อื้อหือ ดูท่าโก้งโค้งเขา ยงโยกยงหยก
เออ
ภาวินมา <laughs> จับเบอร์ย่าหน่อยเข้าวินแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวมาช่วย มาเร็วเดี๋ยวมาจับให้ เร็วเข้า เอดา เอดานั่งไงถังแตก นั่งตรงนี้อ่ะยืน เอ้ยยืนดีๆนั่งนี้เดี๋ยวมาทำให้ ยืน นั่งตรงนี้ดิ ยืน อืมอ่ะภาวิน ลง โอเคเนี่ยเร็ว โอเคเนี่ย เต็นท์เดิมๆบรรยากาศเดิมๆ ของเล่นเดิมๆ คนเดิมๆที่โตขึ้น <laughs>
รถเขามาแล้
อ่า เดี๋ยวพอวินก็ต้องเฮเฮเขาด้วยลูก
ว
เพื่อนบ้านมาแล้ว เฮเฮเขานะ โอเค น้องเอด้า bye bye ค่ะ bye bye เดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ
แม่สวัสดีค่ะ
แหละ
บ๊ายบาย